เอารีวิวมาอวด พอลงคลิปไปของยังไม่ทันเข้าลูกค้าก็ทักมาถามทันทีว่าสินค้าเข้าเมื่อไหร่เหมือนลูกค้าจะลังเลหายไปสักพักลูกค้าทักมาสวัสดีจอง1ตัวรีบมาจำทันทีรีบส่งที่อยู่ในการจัดส่งเพราะกลัวพลาดของดีต้องรีบจองเพราะของเข้ามาจำนวนจำกัดพอสินค้าเข้าทางบริษัทก็รีบแจ้งลูกค้าทันทีสรุปยอดให้พอชมคลิปที่ทางบริษัทลงคลิปตัดหญ้าเพิ่มลูกค้าเห็นตลับเอ็นโอเรกอนแล้วน่าสนใจฟันเลื่อยของโอเรกอนแพงแต่ดีเอ็นฟันเลื่อยใส่ได้ถึง 6 มิลถึง
ลูกค้ารี พร้อม เอ็น พอ 6
7 มิลใส่ได้สบายๆในคลิปใส่
แต่
4 มิลมีทั้งหมด
ค่ะ
2 แบบ 1 เอ็นออก 2 เส้นใช้กับเครื่องยนต์ 15 ซีซีขึ้นไปคลิปนี้ใช้เอ็นแบบ
20
4 เส้นเครื่องยนต์ 40 ซีซีขึ้นไปลูกค้าโดนตกอีกแล้วแต่สินค้าหมดต้องรอของเข้าขอบคุณคุณวัฒนยูมากๆค่ะที่ไว้วางใจบริษัทสินค้าดีมีคุณภาพแบบนี้ได้เลยว่าหาได้ยากเพราะของเขาเข้าแล้วหมดไวจริงๆเป็นสินค้าที่หลายๆประเทศใช้เครื่องแรงจริงขนาด
ลูกค้า ขอ เรา พูด จริง ใช้
50.2 ซีซีขนาด 3 แรงม้าแบบจุกๆเลยลูกเล่นเขาเยอะมากๆมีช่องระบายความร้อนเวลาใช้งานนานๆไส้กรองแบบ
ค่ะ
2 ชั้นป้องกันฝุ่นได้แท่นสามารถพับเก็บได้สะดวกมากประหยัดพื้นที่ได้เพิ่มขึ้นแรงทนทานชอบขอฝากเครื่องตัดหญ้า
ดี สะดวก แข็ง ใคร
2 จังหวะยี่ห้อ Echo รุ่น RM 520 ES ไว้ด้วยนะคะเข้ามาสั่งซื้อกันนะคะ
S 5 รีบ